สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังเรียนกันอยู่ในเรื่องของสสารนะคะ ซึ่งในเรื่องของสสารเนี่ยนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าสสารมีทั้งหมด 3 สถานะ นั่นก็คือสถานะของแข็งของเหลวแล้วก็สถานะแก๊สนะคะ ในส่วนของสถานะของแข็งและสถานะของเหลวนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะครูก็จะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องของสสารที่อยู่ในสถานะแก๊ส ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนดูวิดีโออันนี้นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสสารที่อยู่ในสถานะแก๊ส แล้วก็ในวิดีโอนะคะก็จะมีกิจกรรมการทดลอง ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปบันทึกผลในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 105 แล้วก็หน้าที่ 106 ของนักเรียนได้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
สถานะแก๊สจะเป็นสถานะที่มีอนุภาคอยู่ห่างกัน แรงยึดเหนี่ยวมีค่าน้อย ทำให้เคลื่อนที่ได้มาก มีปริมาตรและรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุ ตัวอย่างของสารที่มีสถานะแก๊ส เช่น แก๊สออกซิเจน แก๊สไฮโดรเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สไนโตรเจน เป็นต้นค่ะ ค่ะ เรามาดูแบบจำลองอนุภาคของสสาร ซึ่งในที่นี้จะพูดถึงแบบจำลองอนุภาคของสสารที่อยู่ในสถานะแก๊ส ดังรูปข้างล่างตรงขวามือ นักเรียนจะเห็นตัวอย่างของสถานะแก๊สนะคะ ซึ่งอนุภาคของสถานะแก๊สนั้นจะอยู่ห่างกันมาก มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยที่สุดเลยนะคะ อนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระไปได้ทุกทิศทุกทาง ทำให้มีรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ และมีปริมาตรไม่คงที่ด้วย เนื่องจากอนุภาคของแก๊สนะคะ สามารถถูกบีบอัดและเคลื่อนที่ห่างกันได้มาก คุณครูจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า ฐานะของแข็งนั้น อนุภาคจะยึดเหนี่ยวกันแน่น ดังรูปก้อนน้ำแข็งค่ะ ส่วนของเหลวอนุภาคจะอยู่ห่างกันเล็กน้อยทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้บ้าง แต่แก๊สนั้นอนุภาคของแก๊สจะห่างกันมากทำให้อนุภาคไม่คงที่กระจัดกระจาย รูปร่างไม่คงที่และปริมาตรก็ไม่คงที่ด้วย ซึ่งสสารแต่ละชนิดอาจเป็นได้ทั้ง 3 สถานะ เช่น น้ำแข็ง น้ำ และไอน้ำ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความดัน ของสิ่งแวดล้อม ซึ่งในสถานะที่แตกต่างกัน สสารก็มีสมบัติบางอย่างที่แตกต่างกันด้วย เช่น ความหนาแน่น ซึ่งของแข็งจะมีความหนาแน่นมาก ของเหลวมีความหนาแน่นมากกว่าแก๊สแต่น้อยกว่าของแข็ง ส่วนแก๊สจะเป็นสสารที่มีความหนาแน่นน้อยที่สุดค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของสสารในสถานะแก๊สกันนะคะ ได้แก่ ลม อากาศ ลมจากพัดลม หมอก และไอน้ำ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้จัดอยู่ในสถานะแก๊ส ซึ่งมีอนุภาคที่อยู่ห่างกันมาก แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อย รูปร่างไม่คงที่ และก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงกิจกรรมเสริมความรู้ กิจกรรมสมบัติของแก๊ส เหมือนเดิมค่ะ คุณครูจะทำการทดลองให้นักเรียนดูในคลิป แล้วก็นักเรียนตอบคำถามนะคะ อุปกรณ์ได้แก่ 1. หลอดฉีดยาพลาสติกขนาด 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 อัน 2. ลูกโป่งขนาดเล็ก 1 ใบ 3. ยางรัด 1 เส้น วิธีทำการทดลอง แบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มร่วมกันสูบอากาศเข้าหลอดฉีดยาพลาสติก ให้มีปริมาตร 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วสวมลูกโป่งที่ปลายหลอดฉีดยาพลาสติก ใช้ยางรัดปากลูกโป่งให้แน่น กดก้านหลอดฉีดยาพลาสติก ลงไปจนสุดหลอดฉีดยาพลาสติก ให้นักเรียนสังเกตและบันทึกผลค่ะ นักเรียนสามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูแทรกเข้าไปได้นะคะ หรือถ้าบ้านใครสะดวกมีลูกโป่งกับหลอดพลาสติกนะคะ หลอดฉีดยาพลาสติกสามารถทำการทดลองได้ด้วยตัวเองค่ะ
กิจกรรมสมบัติของแก๊ส วัสดุอุปกรณ์ 1. หลอดฉีดยาพลาสติกขนาด 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 อัน 2. ลูกโป่งขนาดเล็ก 1 ใบ 3. ยางรัด 1 เส้น วิธีทำการทดลอง แบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มร่วมกันสูบอากาศเข้าหลอดฉีดยาให้มีปริมาตร 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร 2. สวมลูกโป่งที่ปลายหลอดฉีดยาพลาสติก ใช้ยางรัดปากลูกโป่งให้แน่น 3. กดก้านหลอดฉีดยาพลาสติกลงไปจนสุดหลอดฉีดยาพลาสติก สังเกตและบันทึกผลการทดลองค่ะ จบกิจกรรม
เรียนสังเกต พบว่า สารที่อยู่ในสถานะแก๊สเนี่ยนะคะจะมีรูปร่างและปริมาตรเป็นอย่างไรคะแล้วนักเรียนสังเกตแล้วเห็นเหมือนกับที่ครูเห็นไหมนะคะเรามาดูกันนะคะว่าครูเห็นเป็นอย่างไรนะคะจากการสังเกตรูปร่างและปริมาตรของแก๊สนะคะครูก็จะเห็นว่า นะคะแก๊สที่อยู่ในหลอดฉีดยานะคะจะมีรูปร่างเป็นอย่างไร รูปร่างนะคะก็จะมีรูปร่างลักษณะตามลักษณะของหลอดฉีดยานั่นเองนะคะ ส่วน เรามาดูปริมาตรกันนะคะ ปริมาตรนะคะปริมาตรเนี่ยนะคะจะมี ค่าเท่าไหร่นะคะ นักเรียนสังเกตที่หลอดฉีดยานะคะหลอดฉีดยา อันนี้นะคะจะสามารถบรรจุนะคะ สิ่งของได้ถึง หรือว่าบรรจุของเหลวหรือว่าแก๊สเนี่ยนะคะได้ถึง 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะซึ่งนะคะแสดงให้เห็นว่าแก๊สนะคะที่อยู่ในหลอดฉีดยาอันนี้นะคะก็สามารถที่จะมีปริมาตรได้ถึง 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้ นะคะเราไปดูนะคะ แก๊สที่ อยู่ใน ลูกโป่งกันว่าจะมีรูปร่างแล้วก็ปริมาตรเป็นเช่นไรนะคะ ดูนะคะรูปร่างค่ะ รูปร่างนะคะ ก็จะมีลักษณะตามลูกโป่งนั่นเองนะคะ ส่วนปริมาตรล่ะ มาดูกันสิ ปริมาตรนะคะก็จะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะมีปริมาตรเป็นอย่างไร ปริมาตรของมันนะคะก็เปลี่ยนไปตามลักษณะของลูกโป่งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตามที่นักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนเห็นเหมือนที่ครูสังเกตเห็นหรือเปล่าคะนักเรียน นะคะทีนี้เราก็ไปดูสรุปผลกันค่ะ เราสรุปได้ว่า อย่างไรคะสรุปได้ว่าอากาศซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สและก็มีรูปร่างและปริมาตรเนี่ยไม่คงตัวนะคะโดยจะเปลี่ยนแปลงตามรูปร่างและขนาดของภาชนะที่ แก๊สนั้นนะคะอาศัยอยู่หรือว่าตามที่บรรจุแก๊สอยู่นะคะ ทีนี้นักเรียนสามารถที่จะเอาไปบันทึกผลในหน้าที่ 105 แล้วก็สรุปผลในหน้าที่ 106 กันได้แล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ นักเรียน บ๊ายบาย